สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์วิธีการแชร์โปรเจกต์นะครับ จากบัญชีฟรีนะครับ ไปยังบัญชีที่เรา แชร์กับเพื่อนๆนะครับ วิธีนี้นะครับจะช่วยลดปัญหาในการที่เพื่อนๆทำงานอยู่แล้วก็มีคนล็อกเอาท์ออกนะครับ วิธีการก็คือ ผมจะเปิดเบราว์เซอร์ออกมาอยู่สองเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์แรกก็คือจะเป็น Internet Explorer นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ ส่วนเบราว์เซอร์ที่สองนะครับ ก็จะเป็น Google Chrome นะครับ อยู่ด้านขวามือตรงนี้ เบราว์เซอร์แรกเนี่ยจะเป็นบัญชีฟรีนะครับ ส่วนเบราว์เซอร์ที่สองเนี่ยจะเป็นบัญชีที่ซื้อเอาไว้หรือว่าแชร์กับเพื่อนๆนะครับ วิธีการนะครับให้เราทำงานในโปรเจกต์ในบัญชีฟรีของเรานะครับ แบบนี้เพื่อนๆท่านอื่นจะไม่เห็นโปรเจกต์ของเรานะครับ เมื่อเรา ทำงานตรงนี้แล้วสมมุติว่าตรงนี้เป็นงานที่ผมทำเอาไว้ แล้วก็อยากจะ Export ออกมา ถ้าบล็อกมันมากกว่า สิบ นะครับ บัญชีฟรีไม่สามารถ Export ได้นะครับ เราก็ต้องกดตรงนี้นะครับ Project แล้วก็ Create a Share Project ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ Share Copy ตรงนี้แล้วก็ Get a Link ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งที ตรงนี้นะครับให้เรา คลุมดำนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy ตรงนี้มานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับ จะเปิดหน้าใหม่ก็ได้นะครับ แท็บใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกขวากดวางไปหนึ่งทีนะครับ กดเข้าไป จากนั้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่า หน้าตาของมันก็จะละม้ายคล้ายคลึงกันแบบนี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา เวลาเราอยาก Export ออกมานะครับ เราสามารถทำได้ทั้งแบบ เอ็ม คิว ไฟว์ แล้วก็ อี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ อันนี้สามารถทำได้ทั้ง เอ็ม ที โฟร์ แล้วก็ เอ็ม ที ไฟว์ เลยนะครับ สมมติว่าผม Export มาเป็น .เอ็ม คิว ไฟว์ นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ แบบนี้เพื่อนๆท่านอื่นก็จะไม่สามารถเห็นโปรเจกต์ของเราได้นะครับ แล้วก็ เราไม่ต้องไปแย่งกันล็อกอินล็อกเอาท์ในบัญชี ที่ แชร์ร่วมกันไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีง่ายๆในการ ใช้แชร์โปรเจกต์ยังไงให้ safe นะครับ ให้คนอื่นมองไม่เห็นโปรเจกต์ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของพวกเราเสมอมานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ